ชุมชน กำลังจัดข้าวของเลยครับ ลองเดิน ดูแล้วนะ อ๋อ ชุมชนโหล่งฮิมคาวก็จะหมายถึงว่าชุมชนที่อยู่บริเวณแม่น้ำคาวนั่นเอง ชุมชนเราเรียก เรียบง่ายชื่นชอบหัตถกรรมรักธรรมชาติและวิถีชีวิต ช้าๆเน้นการพึ่งพาตัวเอง ส่งเสริมให้ลูกหลานกลับมาทำงานในบ้านเกิด ด้วยการทำอาชีพที่รักและดูแลชุมชนไปพร้อมกัน แต่ละบ้านจึงสร้างสรรค์งานศิลปะหัตถกรรมของตัวเองที่ทำจากหัวใจแวะชมได้ตลอดเส้นทาง ตรงนี้คือวัดศรีมาราม แล้ว เราก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินนะครับเลาะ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 ไป เรื่อยๆจนถึง ริมแม่น้ำคาว ไปดูกันเลยครับ อ๋อลืมบอกไว้ว่า ตลาดนี้เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 โมงถึงบ่าย 3 โมง วันนี้เราเก็บ แบบสองข้างทางครับนี่ก็เป็น แบบเนาะ เงียบนะโอ้โหน่ารักเลยครับ บรรยากาศน่ารักมีร้านกาแฟด้วย โอ้โหตรงนี้ เชียงใหม่สองแพโอ้โหมี อะไรเยอะแยะอยู่นะครับ นี่เขาเรียกเวิ้งฉำฉาเนาะ เปิงใหญ่ ยังไม่เปิด เราก็เดินไปให้สุดก่อนเดี๋ยวค่อยเดินกลับมานะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับที่แต่ละบ้านมาสร้าง เป็นของบ้านใครบ้านมันนะครับ ใครมีหัวคิดแบบไหนก็ ทำกันเลยนะครับในอันดามัน มัดย้อม เกี่ยวกับการย้อมผ้ามัดนะครับ
อันนี้ถ้าเหลือเท่าไหร่
ได้สองถ้วนค่ะ
เนี่ยกระเป๋าเยื่อหวาย เป็นอย่างสินค้า นี่ทำที่ไหน
ที่สันทราย
สันทราย
นี่เป็นเสืออาตมิเองนะ
เยื่อหวายแบบ
เนี่ย มันทำเป็นเสือ
เสื้อน้ำยาเสื้อ
200 กว่า
อืม อันนี้บนนี่ใบใหญ่
คน 35 บาทก็มี200 220
อันนี้ใส่เหรียญข้างในก่อน
270เนี่ย อันใหญ่นี่270อีบดีกว่าคุ้มกว่าวะ
หืม
อ๋อ
ฮะ
แล้วแต่ เนี่ยเอานี่ดีกว่าเนี่ยสวยนี่
ใส่โทรศัพท์ ใส่อัน กุญแจได้อยู่เนาะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던
มีอาหารหลายหลากครับ
현재진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고
อันนี้คือ
그 말을 왜 못하 니?
อันดามันมัดย้อมนะครับ
후회할까봐 아파할까봐
เราก็เข้าไปดู
망설이는 걸
มีผ้ามัดย้อมหลากหลาย
너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉.
สินค้าหลากหลายเลือกเลยครับ
비동사 플러스
ยากเลยนะครับ
ing
ดีครับ
LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서
นี่ทำที่ไหนครับ
ing
ที่บ้านเลยครับ
just
อ๋อ
ing.
ที่บ้านเลย
ทำที่บ้านอย่างเดียวนะครับ
내 맘은 아직 ing.
หลากหลายในนี่มีกระเป๋าเลย มีกระเป๋าต่างๆนะครับ ดู หมอนเนาะ
สิ้นปีนี้จะมีงานนะครับไอ้ครับ 3 ถึง 5 ธันวาครับ
ดีดีดี
มีงาน
พอดีเลยจะได้ลวดโปรโมทไว้
ครับ เป็นงานเกี่ยวกับเซาะเศษแปลงสีนะครับ
อ๋อ
งานพวกงานกระป๋องงานเป็นงานแบบ
ศิลปะ
ครับผม
ที่เขา
ครับ เป็นงานศิลปะที่เอามาเป็นรีไซเคิลแล้วก็เป็นงาน ให้มันดูดีอะ <laughs> ครับประมาณเนี้ยครับ
เขาท่า พอดีนักท่องเที่ยวอะไรจะมาได้ละ
<laughs> คงอาจจะดีครับพี่ เงียบครับเงียบเงียบเลยตั้งแต่นั้นมา
นี่ก็พอจะมีอยู่แค่น่ะ
ก็ พบแต่ว่าพอมีครับ แต่ฝนมันไล่แต่ว่าครับ คนกำลังเตียวฝนตก
เขาจะเอาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เมื่อ
ครับแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็เปิดทุกวันนะครับ ที่บ้านนะครับ
อ๋อ
ครับเหมือนบ้านผมเขาเปิดทุกวันนะครับ ครับ
แต่ว่าเน้นไปเสาร์อาทิตย์
ครับเน้นเสาร์อาทิตย์ครับเน้นเสาร์อาทิตย์ เน้นเสาร์อาทิตย์
ปกติขายที่ไหนบ้างครับ ที่นี่ที่เดียว
บอกไปไหนนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อ
อยู่ที่บ้านเลยครับทำอยู่ที่บ้านขายอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกบูธไหนเลย <laughs> ไม่ได้ออกบูธไหนเลย อยู่กับบ้าน
โอเค ศิลปะ
แต่นี่เขากำลังเดี๋ยวจะแปลงซุ้มหน้าบ้านอยู่ครับ เดี๋ยวจะแปลงซุ้มอยู่เพราะว่า จะทำหลังคาคลุมอยู่ครับตอนเนี้ย
อ๋อ
กำลังดำเนินการอยู่ครับพอดีมันติดฝนตัวก็เลย มันเชื่อมมาได้ครับ ฝนมันตก2-3 วันที่
นี่จะไปถึงป้วนเหรอล้านปุ้นเหรอ
ตึกสองสีดำนะครับตึกนะครับ
อ๋อ
ตึกนะครับจะยาวตรงนี้มาเลยครับ เวลาหน้าฮ้อนมัน แดดมันฮ้อนนะครับคน <laughs> เดียวมันฮ้อน
ขอบคุณครับ
ครับ
เลาะสวนร้านอาหารนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นวิวเอกเทศนะครับ มุงหลังคาโปร่งแสงนะครับ โอ้ เขาทำดีมากครับ นี่คือร้านมีนานะครับ เรือ บัวใหญ่นะครับเนี่ย เดินออกมาที่ลานจอดของร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ มองเข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นที่ เซลฟี่บรรยากาศ หน้าร้านได้สวยมากครับ จัดได้ดีมากเลย อ๋อตรงนี้ครับ นี่ก็แม่คำใส
สวัสดีครับผม
อาหารรัชฉานสวัสดีครับผม
ไปดูด้านในได้นะครับ
ครับ
ถ่ายดูด้านในได้นะ ของผมจะเป็นเต้าหู้พี่เต้าหู้ไทยใหญ่ครับ
อ๋อ
ขายของที่เป็นอาหารของไทยใหญ่ทั้งหมดเลยครับ เต้าหู้อร่อยอร่อยขออนุญาตลองชิมดูหน่อยพี่
เนาะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมเนี่ย
ตามสบายเลยพี่ชอบให้คนถ่ายรูปครับ
เชิญนั่งได้ครับ
ชิมซื้อก็ได้
ขออนุญาตลองชิมก่อน
ก่อนชิมก่อน
ชิมก่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นเต้าหู้ทำจากถั่วล้วนๆไม่ผสมแป้งเลยนะครับ
อ่ะ ไปต้องชิม
เต้าหู้ผมแนะนำให้ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะครับ
เออ
มันอร่อยอยู่แล้ว <laughs> โม้ไปอีกแล้ว
อร่อยจริง
ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ครับ
นิ่มๆเนาะ
มาจากไหนครับคุณพี่
นี่ครับ
สั่งกระแพงก็เหมือนได้
อยู่ โอ้อยู่ไกลขนาดอยู่จำแปงเนี่ย
แม่นครับ
มันเคยมาเลยเนี่ย
<laughs> มาเกยมาเอาก่อนนึกว่าท่องเที่ยวจากภาคกลางวัดมาอีกอ่ะ
หน้าเป็นคนไทยมาหน่อย
หน้าไทยครับหน้าไทยหน้าอายนี่อายผมไปจีนเลยอ่ะเหมือน
เออลำไอ้
อยู่เยาวราชเนี่ย
ลำ
มีข้าวซอยแห้งมีเต้าหู้นะครับข้าวซอยผมไม่ใส่กะทิไม่ใส่น้ำตาล
อัน ข้าวซอยลัดฉาน
ข้าวซอยรัดฉาน
แล้วไผ่เป็นไทยใหญ่ครับ โหแต่เหรอ
แต่ครับผม
อ๋อ
มีเจื้อแบบไหนก็
เกิดที่ฮั่นเลยครับแม่ผมก็ยังอยู่นู่นครับ ครับ
อ๋อ
ที่ไหน
ที่ฉานใต้อะครับอยู่เมืองปั่น
เมืองปัน
อยู่ติดกับแม่ฮ่องสอนครับพี่
เอาเข้าไปทางแม่ฮ่องสอนเนาะ
อ๋อแม่ เมืองสอน
ครับไปแม่ฮ่องสอนก็ได้ถ้าเราไปแม่สายเนี่ยด่านปกตินี่มันก็จะอ้อมหน่อย
อืมแต่ถ้าไปแม่ฮ่องสอนนี่
เดี๋ยวเขา
ใกล้ครับนั่น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ถึงบ้านละ
เข้าตอนไหนต้นพึ่ง
ไปแล้วครับเนี่ย
<laughs> ครับแม่ครับอ๋อเคยไปอยู่เนาะครับเนาะ ไอเป็น
อ๋อ
หัวหน้าตชดอยู่ท่าน
ใช่
อาจจะ
อันนี้ไผ่แปลงให้ครับแปลงคนเดียวนี่
แป่งคนเดียวครับไอ้ครับ
อ๋อ
แป่งผมเดี๋ยวนี้ผมอยู่เนี่ยฮะผมอยู่ชัยปราการแต่ก่อนนี่ก็อยู่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันครับ ข่าวที่ให้ไป
สกลใช่ไหม
แอลหาไอ้เพิ่น
เคยไปเจ้า
ของเขาคนสกลใช่ไหมฮะ
ไปบ่อยอยู่นะครับ เพราะไอ้อยู่ฮั่นก็ต้องหมั่นเที่ยวไปหา มันลักษณะคล้ายๆสปาเกตตี้เนาะพี่เนาะ
นี่
เอา
เคยไปเที่ยว
ครับ
เอาข้าวซอยแห้งแล้วก็เต้าหู้
บ้านคุณหมี
ครับผมอย่างละหนึ่งเนาะ
ที่
เออไอ้
การ
กินก่อนเธออะ
หน้าร้อน 25 องศา
ไม่ได้กินข้าวเช้ามา
อ๋อครับหาที่
เมษา
อย่างรอ
นั่งก่อน ครับ
อืม
อะไรวัดอุณหภูมิขนาดนั้นเลยเหรอ
อันเนี้ยอร่อยมากเลยไออย่างเพื่อนฮ้อง
ผักกาดดองไทยใหญ่นะครับ
เอออร่อย
หนาวมาก
ผักกาดส้มผักกาดส้มยำ
เอานี่ดีกว่า
ฮะ
ไป
ได้ครับ
เต้าหู้อ่ะเปิ้นสั่งละแล้วเปิ้นเอาในหนึ่งจาน
เออ
คือเป็น
ได้ครับผม
เขาเรียกว่าไอเดียเขาเป็น
ค่ะ
โอ้โห
เชิญนั่งก่อนครับถ่ายรูปได้นะครับมีมุมให้หลายมุมเลยครับ
ภูมิปัญญา เขาสร้างบ้านจะเป็นปล่องขึ้นไปบนข้างบน
ถ่ายรูปได้
เรานึกว่าเขาอยู่รัชฉานแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนี้หลงเข้ามา
ครับครับ
แล้วก็มีมุ้งลวดอยู่ข้างบน
แล้วครับ
ไอ้คุณมอส
ลมมันก็ลง
อ๋อ
หน้าหนาวภูมิปิด
อ๋อเปิ้น
อืม
หน้าตูมหน้าตา
นี่เครื่อง
ครับ
เออเดี๋ยวต้องถาม
ให้น้องเขาลองข้าวซอยสักหน่อยเขายังไม่เคยกิน ข้าวซอยแห้งไม่ใส่กะทิไม่มีน้ำไม่ใส่น้ำตาลใส่แต่ใจ
ใส่จานด้วยนะ
จ้า
โอเคต้องใส่จาน
แล้วต้องใส่ปากใช่ไหมถึงจะอร่อย
ถูกต้องครับ
แต่อร่อยก็ชอบครับ
นี่เป็นการถนอมหน่อไม้นะครับ สามารถเก็บไว้ได้เป็น ปีๆเลย ข้าวซอยแห้ง
ไทยใหญ่ ข้าวซอยแห้งไทยใหญ่
นี่เต้าหู้ไทยใหญ่
อืม
ชิม
เดี๋ยวคลุกก่อน อร่อยอร่อย อร่อย
ยกนิ้ว
อร่อยใช้ได้ คนที่เหมือนเคยกินต้องลอง
ครับ
ครับ
ตามขนาดกินหมดเลย
ขอบคุณครับ
เคยกินครั้งแรกนะคนเมืองใช่
แต่อันนั้นมีอย่างก็
อันไหนครับ
ไปทางนี้ครับ หมดละหรือว่าหมดละ
เป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารร้านมีนามีข้าวแล้วก็
ซอยน้อย
มีร้านขายเล็กๆน้อยๆมีอยู่ครับลองเข้าไปดูครับไหนๆมาแล้ว
ว่าจะไปทางสาย ว่าจะลองไปแวะของร้าน
แม่คำใสนี่ใช่เป็นแม่หรอ
เจ้า
เป็นแม่ทุนหัวไง
อ๋อ
เป็นเมีย
แล้วก็มีพักมีอย่างใส่
นี่ บูชาเมียอุตสาห์
บูชาเมีย เอาต้อง
การไหน
อีกอะเอาเวลาออกบ้านมันง่ายหน่อยไอ้
ครับ
เอาชื่อเมียนะ
อันนี้เก็บไว้เหมือนก่อน
30 วันครับ1 เดือนประมาณครับ
กาดทอดที่เป็นกาดมุสลิม
เออใช่
แพงกันเนาะ110
ครับมันผมใช้เป็นของถั่วนี่ผมใช้เป็นถั่วของรัสเซียครับ
ไข่ดินทาง
ใช้ถั่วนอกเลยฮะถ้าถั่วบ้านเฮาทำแล้วมันจะมาได้รสชาติแบบนี้ น้ำมันมันนักแล้วแต่ดิน
เอาได้
120เจ้า
อร่อยอร่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหลังจะแวะมาเดี๋ยวชวนสาวบ่าวมา
มา
ใบซาใจอ่ะ ผมว่ามันสวยอ่ะ เอ๊ะครับต้นอะไรครับเอ๊ะ
นะซันโตโซมาไซส์ใหญ่อะค่ะ390ค่ะ
อ๋อ
ใหญ่มากเลยค่ะ ไซส์นี้คือในตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณเกือบ500นะคะ500มีถึง550นะ ตอนนี้คือใหญ่แล้วก็เป็นกอพุ่มอย่างนี้นะคะ อันนี้คือไม่แยก
มันจะสูงเท่าไหร่เนี่ย
มันเป็นไม้พุ่มไม่ได้ใหญ่มากค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็คือเลี้ยงแดดรำไรหรือเลี้ยงฟอกอากาศในบ้านได้เลยค่ะ อันนี้ก็ลายเขาก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ แล้วใบเขาแข็งนะคะ อันนี้2-3 วันรดน้ำทีค่ะ ส่วนมากจะเน้นเป็นแบบเลี้ยงเป็นพุ่มมาค่ะ เพราะว่ามันสวย
อืม
สวยนะคะ แล้วก็ถูกด้วย
สวยอยู่
อันนี้คือ <laughs> เวลาเก็บมันง่ายค่ะ จริงๆถอดออกมานี่คือสวยเลย ใหญ่ค่ะ ไซส์นี้เลี้ยงประมาณเกือบ2 ปีอะค่ะ เพราะส่วนมากจะเห็นแต่ไซส์เล็กๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่
อันนี้คือเน้นขายแบบหมดไวๆไม่ต้องยกกลับเยอะ <laughs> มีเยอะค่ะ เพราะว่ากำลังค่อยๆเลี้ยง
อันนี้ครับ
อันนั้นเท่ากันค่ะกวักพระพรหมค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าถ้ามีในบ้านเนี่ย จะเรียกโชคเรียกลาภเข้ามา เพราะว่าเป็นกวักพระพรหมเนาะเขาเรียกว่าต้นไม้ชุมนุมเทวดา
อืม
ค่ะ ก็คือเป็นต้นไม้มงคล อันนี้ก็จะเป็น White Prince อันนี้จะเป็นร่มญี่ปุ่นค่ะ เป็นไม้แล ใบเขาจะเป็นกำมะหยี่
อันนี้ก็สวยเนาะ
อันนี้จะเป็นแก้วสารพัดนึกยักษ์ อันนั้น White Prince White Prince 590ค่ะ เมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนสิ6 เดือนที่แล้วอ่ะไซส์นั้นอ่ะ ไม่ต่ำกว่า1,500
ตอนนี้ลงหมดเลย
ตอนนี้ลงค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือไม้มันมีจำนวนมันก็ขายแบบราคาไม่แพงมาก
ขยายกันเยอะเนาะ
แต่ว่าไม้ส่วนมากถ้าหนิงเลี้ยงหนิงจะเน้นว่าที่หนิงชอบ เพราะว่าถ้าแบ่งได้แบ่ง ถ้าแบ่งไม่ได้หนิงก็เลี้ยงต่อเนี่ย ถ้าไม้ที่เราชอบคือเราก็จะเลี้ยงเขาแบบสวยอะค่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเลี้ยงไม้สวย
อืม
เพราะว่าเป็นไม้ที่ชอบทั้งนั้นเลย ก้านส้มก็ยาวใหญ่ <laughs> อันนี้ก้านส้มจริงๆเลยค่ะ ไม่ใช่ต้นน้ำตาล อันนี้ก็เลี้ยงมาสักพักแล้วค่ะ อันนี้ปีกว่า เลี้ยงจาก <laughs> ต้นจริงๆก้านส้มเหรอคะ
การส้มเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
ก้านส้มตอนนี้690ค่ะ นี่690
โอ้สวยๆเยอะ
อันนี้490ใหญ่นะ อันนี้หมายความว่าถ้าเราเลี้ยงไปคือใบใหม่เขาก็ใหญ่เลยค่ะ เลี้ยงแบบ2-3 วันรดน้ำที เลี้ยงในบ้านได้เลย ไว้ปีนรดได้นะคะ ถ้าชอบต้นไหนต่อรองหนูได้
เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็ทอข้ามค่ะ อันนี้ทอข้ามอะเราเก็บได้ละ อันนี้590เป็นฟิโลที่
ชื่ออะไรนะ
อันนี้ฟิโลทอข้ามค่ะ
อ๋อ
ของท่านอันนี้จะเป็นซันโตเล็กค่ะซันโตเล็กก็150แล้วค่ะ ถ้าชอบอะฟอร์มใหญ่อะคุ้มเพราะจริงๆอะอย่างคิดในใจอะ490แต่วันนี้จะต้องเก็บของกลับแล้วก็เลยขายแบบราคาแบบโลค่ะ เพราะปกติอะถ้าเป็นต้นฟอร์มเนี้ยค่ะ ที่ผ่านมาจะขายแบบลูกค้าอยู่ประมาณที่590 500ประมาณนี้ วันนี้คือว่า <laughs> อากาศก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ ก็เลยเน้นแบบว่ายกกลับให้น้อยที่สุด